You're like an open book.
ขาดา เสียงเหินด้วย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปี 2024 ด้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้วันนี้จะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้นั่นก็คืออีเยลนั่นเองนะคะ หรือที่ทุกคนเรียกว่ายูเอะหรืออียุยนั่นแหละ ซึ่งอีสาวจีนปาพัดถือพัดเนี่ยเป็น mage ที่แรงมากเลยนะ ถึงโดน nerf ก็แรงอยู่ดีนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฉันด้วยนะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย ทำการสำรวจตีตลาดโลกแบบหนึ่งเดี๋ยวขอเริ่มจากฝั่งนู้นบ้างพอเริ่มจากฝั่งเราบ่อยละ ขวาล่างนะคะ อีอ้อยตัวแรกเลยเจออีอ้อยอีกแล้วเหรอ เจอชีบ่อยมากตัวฮิตเกินอะตามมาด้วยอีแก่นะคะ แล้วก็มาริโอนะคะ ตรงกลางเป็น center เนาะตามด้วยฟอเรนแล้วก็อีร็อกซี่นะคะ ที่ชอบกระชากวิกระเทยนะมาดูทีมเราบ้างนะ คนแรกคุณแม่ลีน่าจังนะคะพกป้าแว่นมีงูมาด้วย ตรงกลางเป็นป้าจินตลีหูนะคะ ที่ฟอกสีผมควงแขนมากับเคนภูภูมิ สุดท้ายจะเป็นใครได้ที่ไม่ใช่นางเอกของเรื่องนี้ฉันเองดูพัดด้วยค่ะดูพัดด้วย ระวังโดนจามหัวนะคะ ฝั่งนู้น อุ้ยสวัสดีค่ะ คุณแม่ลีน่าจัง
ดีค่ะหนูรักค่ะ
เอาหนูรัดเองเหรอนึกว่าคุณแม่ลีน่าจังโทษทีโทษที และอีฝั่งนู้นมันเปิดไฟเผาป่าตัดไม้อะไรแต่เช้าเนี่ยหนูรัดจัดการหน่อย
ทำไมต้องตัดต้นไม้ทำร้ายป่าหมดเลย
อย่ามาเสือกกับชีวิตกู กูจะทำอะไรก็ได้ที่กูอยากจะทำ
ต้นไม้จะไม่มีน้ำจะท่วมบ้านหมดแล้ว
อย่ามาอวดเก่งกับกู เก่งจริงไปแจ้งความ
ตอแหลกันดา
เก่งมากบินมาจากไทยเลยมาตบกูนี่ มาเจอกูตัวต่อตัวนี่
ว้ายตะเถนเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะมีการท้าตรงท้าตบกันด้วยทำตัวแรงกันเกินอะขณะนี้เลนกลาง mage roam ฝั่งเราแล้วมันได้ skill ใส่กันอย่างฉ่ำมงหยาแต่ด้วยความที่อีร็อกซี่กับอีแก่มันชอบเล่นกับไฟนะคะเลยโดนเทศบาลจับได้พวกชีเลยเผ่นกลับบ้านก่อน นอกจากพวกมันจะเผาป่าตัดไม้แล้วอีอ้อยฝั่งนู้นยังทุบตีลิงบาบูนอีกเห็นดังนั้นด้วยความใจดีฉันจึงยื่นพรบคุ้มครองสัตว์รับลิงมาเลี้ยงเอง แน่นอนว่าการฆ่าสัตว์คุ้มครองไม่จบง่ายๆอีอ้อยถูกประกาศจับทั่วราชอาณาจักรก่อนถูกรวบโดยพลตำรวจโทนายแพทย์จัตวาแบทแมน พวกเราทำการปราบอสูรร้ายมังคองสีม่วงหรอยทำให้ชาวโลกปลอดภัยส่วนอีร็อกซี่กับอีแก่ยังเผาป่าไม่เลิกถีบมันหน้าหงายเข้ากรมทางหลวงช็อตนี้คิดว่าเพื่อนจะได้เลยหันไป skill ใส่อีแก่แต่ไฟแรดอีร็อกซี่มันอึดเกินยื้อจนอีอ้อยมาถึงปาแว่นฝั่งเราตุเย่บรูเก้ใจโกะตามชีไปติด
โอ๊ยโอ๊ยด้วยด้วย
นอนตายให้หนอนแดกเถอะ
อีอ้อยแอบตีมังกรแต่ไม่เนียนพวกเราดันไปเจอชีพยายามหนีแต่เวรกรรมมีจริงโดนมังกรยกสุดท้ายตายคาบอกอีแก่ทำตัวทำมองเดินไปเดินมาเหมือนโรคจิต
ตัดสายเลย โรคจิตค่ะ
อีอ้อยยังไม่เลิกฆ่าสัตว์คุ้มครองเลยโดนพวกเราสั่งสอนอีนี่มันชั่วจริงๆเลยนะคะหัวหน้าข้างบนตีกันอย่างต่อเนื่องใช้กระโดดถีบปลาพัดโดนเต็ม3ตัวหม่ำเท่งโหน่งอีร็อกซี่วูบลมแดดตายคาป้อม EYO ชาติที่แล้วตายไปแล้วเป็นเปรตชาตินี้เลยหิวมากเข้าไปฆ่าอีแก่หลังป้อม
ตอแหลมาทำไมคะ
เป็นที่อะไรกับกูมากปะ
ทำอะไรอ่ะ
อีสัตว์
อีร็อกซี่วินฉ่ำเพราะจิกวิกกระเทยไม่ได้ชีเลยพาพวกมารุมตีฉันสองคนเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนวัวเหมือนควายด้วยความกลัวในใจทำให้ฉันสามารถปล่อยพลังพิเศษออกมาได้กระโดดถีบขาคู่จนพวกชีหน้าหงายถึงจะยอมรามือด้านล่างป้อมเราเละเป็นขี้นะคะอีฟอเรนวิ่งหน้าตั้งพยายามจับป้าแว่นกลับบ้านพักคนชราอีฟอเรนมั่นหน้ามากมากลางต่อขณะเดียวกันอีไวโอฝั่งเราก็คิวไม่หยุดทานโทษนะคะขอซีให้ฉันบ้างนี่คลิปฉันนะโว้ยฉันเดินเคลียร์คลิปไปมาจนกีบวมหมดแล้วไม่เอาแล้วซีนเอาป้อมแทนก็ได้อีอ้อยโหยโหมาอีกครั้งแต่เจอฉัน
ออกไปสัตว์
high jump kick ถึงกับร้องไห้กลับบ้านฟ้องแม่ดักป่าปาพัดยั่วๆแล้วหลบออกมา
ออกไปสัตว์
EYO กลิ้งเป็นลูกขนุนยิงพร้อมกับอีเวเลนและแบทแมนเข้าเก็บพร้อมกันฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้แค่ยืนดูบอกว่าให้ซีนกูบ้างค่ะขอคิวหน่อยจังหวะนี้ฝั่งเราโดนไล่เพราะเป็นโจรขโมยป่าแต่ด้วยความหน้าด้านไล่ก็ไม่ไปหรอกค่ะแถมไล่กลับให้ด้วยอีร็อกซี่เจอสามสาว Powerpuff Girl ถึงกับเพนอีแก่ปาไฟเกือบโดนยิงตายแต่โชคดีที่นางเบิกวีลแชร์ทันเลยรอดจังหวะนี้เราได้ป้อมบนมาแบบเบเบ บวกต่อเลยค่ะอย่าหยุดโถมกระหน่ำ summer sale ฉันปาพัดรัวๆ EYO ยิงเป็ดไม่ยั้งจนป้อมฝั่งมันถล่มด้วยความที่ฉันอยากมีซีนมากเลยฟิกเข้าไป skill ได้มาหนึ่งตัวก่อนจะถีบหัวตัวเองกลับมาแต่ก็ตายห่าอยู่ดีสรุปซีนเมื่อกี้พอจะได้อยู่ไหมคะพี่บี
ได้ซีนแล้ว แต่ซีนคุณแย่มากเลยอะ โอ้ยเหนื่อย
ถ้าการหาซีนมันจะเหนื่อยขนาดนี้ฉันไม่เอาก็ได้ทั้งทีมตุยเย่อยู่คนเดียวนั่งมองเพื่อนจบบ้านแต่พวกนี้มันติดเล่นจบได้ไม่ยอมจบทำให้เกมยังดำเนินต่อไปฉันมาเดินเล่นริมน้ำแกล้งเอาจอบปาหัวอีฟเรนแต่อีดี้มันผูกใจเจ็บยิ่งกว่าผีอีแพงไม่ใช่หนึ่งแต่มาถึงสองจังหวะนั้นคิดเลยกูตายโหงแน่ๆแต่ห่างตาเห็นอีแบตเตอร์แบนมาด้านหลังเลยถีบมันสองตัวให้เพื่อนจัดการเรียกว่าเสียวสุดๆเลยช็อตเมื่อกี้ฝั่งเราพยายามจบป้อมอีกครั้งแต่ก็จบไม่ได้เรียกว่าเวรกรรมมีจริงสุดๆนะคะฉันทำ
ออกไปสัตว์
damage ปาพัดรัวๆฝั่งนู้นบอกเจ็บปีแต่คนได้ kill คือ EYO คนเดียวอีนี่มึงแบ่งกูบ้างกูขอร้องมาเลนล่างบ้างอีฮายาโดนฉันไปถึงกับบึนยิ่งกว่าดูดเนื้อเอาส้นตีนถีบอีอ้อยคอหาสารแนโชปาพัดใส่ชนีชอบหยุมหัวด้านซ้าย EYO เก็บอีอ้อยกับอีแก่อีนี่มันขี้งกจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมบอกให้แบ่งบ้างก็ไม่แบ่งน้ำใจอย่ามีไหมเห็นแก่ตัวฝุดๆเรามาจบกันเสียทีนะคะฉันเบื่อจะเล่นกับคนขี้งกไม่ยอมแบ่งปันไม่ชอบไม่ชอบ anti สุดๆพวกนี้นิสัยไม่ดีโอเคค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าอย่าลืมนะจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบาย
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์